ต่อไปนี้จะเอาข่าวเขมรมาเทียบกับข่าวทางการไทย เทียบทั้งสองฝั่งถ้าตรงกันก็ประกาศออกมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอันเนี้ยเรื่องดี แต่ท่านบอกว่าถ้ามีข่าวใดข่าวหนึ่งซึ่งไม่ตรงกันเนี่ย ก็จะดำเนินการกับพวก fake news ผมถามนิดนึงเนี่ย อีอีนางมาลีโสเจียตาเนี่ยตัวแม่เลยตัวปล่อยข่าวทุกวันเลย แล้วท่านจะไปจับมันยังไง เจ้าหน้าที่สถานทูตเขมรไทยประจำเขมรเคยไปแจ้งความจับมันไหม มอบอำนาจไปเคยไหม แม่งก็ไม่เคยคุยมารอดแต่คนไทยอย่างเดียวไอ้เหี้ย เลอะเทอะ เมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ทีมไทยแลนด์เนี่ยที่แถลงข่าวยืนอยู่บนฉากสีม่วงนั่นแหละ เขาก็ออกมาแถลงปิดงานในส่วนของการรบกับเขมร นะครับเขาก็แถลงแล้วว่าต่อไปนี้ทางฝ่ายไทย กับทางฝ่ายเขมร จับมือร่วมกันในการคัดกรองข่าวต่างๆโดยให้ฝ่ายเขมรถ้ามีข่าวอะไรออกมากับฝ่ายไทยมีข่าวอะไรออกมา จะต้องเอามาเคลียร์กัน ให้ตรงกันข้อมูลจะต้องตรงกัน ถ้าตรงกันปุ๊บก็จะเป็นข่าวจริงก็จะประกาศข่าวได้ทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าเกิดสมมติข้อมูลประเทศใดประเทศหนึ่งเกิดไม่ตรงกันต้องตรวจสอบ แล้วก็ให้ดำเนินการกับพวกเฟกนิว ผมผมอยากจะบอก นะครับทีมไทยแลนด์นะครับเอาเอาเอาว่าประดับความรู้ท่านสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน ผมไม่ทราบว่าท่านเป็นทหารมากี่ปีนะไม่รู้ว่าเพิ่งจบมาใหม่หรือว่าท่านเป็นจนกระทั่งท่านลืม ลืมอะไรบางอย่างไป ผมอยากจะถามพวกท่านเลยที่นั่งแถลงข่าวหน้าบานฉ่ำกันอยู่อย่างนั้น ยืนถือแท็บเล็ตแล้วก็เดี๋ยวอภิปรายแล้วไปพูดข่าวเนี่ยผมถามท่านสักนิดหนึ่ง ตั้งแต่ท่านมาอยู่ตรงนี้มาเป็นทีมไทยลงก่อนหน้าทีมไทยแลนด์ผมก็เห็นหน้าท่านอยู่ ผมอยากจะถามท่านว่าท่านยังเชื่อเรื่องข่าวจริงในเขมรอีกเหรอ ถามตรงๆเลย ถามตรงๆเลย ที่ท่านพูดออกมาเนี่ย จริงไหม ที่ท่านพูดออกมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวข่าวต่อไปนี้จะมาจัดการกับข่าว fake news แล้วเพราะจบเรื่องเขมรที่เราเขมรกับไทยที่ยิงกันแล้ว ผมถามท่านตรงๆเลย ท่านไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่ก่อนยี่สิบสี่ ก่อนยี่สิบสี่กรกฎาคมก่อนแม่ทัพกุ้งจะเกษียณอายุราชการจนมาถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมเนี่ย ท่านเคยเห็นข่าวจริงของเขมรสักข่าวไหม ช่วยเอามายืนยันหน่อยพี่หนุ่มสวัสดีนะครับ ท่านเอามายืนยันสักนิดนึง ว่าเนี่ยเขมรเนี่ยข่าวจริงเลยเนี่ย นะครับ <coughs> นะพี่นครผู้ปลื้มนะฮะขอบคุณนะฮะพี่มนูนนะครับ จริงป่ะ ท่านช่วยยกข่าวมาสักตัวอย่างหนึ่งก็พอไปหามาเหอะอะไรก็ได้เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่จนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาคมอ่ะ พี่ดวงเนตรหวัดดีนะครับ จริงไหม ผมว่าท่านไม่มีปัญญาหาข่าวจริงจากเขมรมาหรอกเพราะผมเองก็ยังหมดปัญญาเลย นะครับพี่วิกรสวัสดีนะครับ ถึงเวลาที่จะต้องมาจัดการกับคนไทย ถึงเวลาที่ต้องมากระทืบคนไทยอีกแล้ว คุณต้องเข้าใจนะครับพี่ปีชาสวัสดีนะครับพี่พิชัยสวัสดีนะฮะคุณต้องเข้าใจนะครับว่าโอเค fake news มันมี อาจจะจัดการก็จัดการกันไป แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ท่านจะเอามาตรฐานตรงไหนมาบอกว่ามันเป็น fake news ถ้าท่านบอก fake news นะผมบอกได้เลยนะไอ้เหี้ยช่องข่าวใหญ่ๆแม่งโดนกันหมดอะ จริงพี่หง fake news เนี่ยช่องข่าวใหญ่ๆเต็มไปหมดอะแล้วเดี๋ยวต่อไปนี้กูก็จะเอาเนี่ยช่องข่าวใหญ่ๆมาเปิด เอามาพูด แล้วถึงเวลากูก็ชี้เลยกูเอามาจากช่องนี้ <laughs> มึงกล้ากับเขาหรือเปล่าล่ะ จริงป่ะพี่นฤนาถสวัสดีนะครับ คือมันไม่คือมันไม่ไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะมาบอกบอกว่า ต่อไปนี้ท่านจะเอาข่าวเขมรพี่หมาเด้งสวัสดีนะครับ พี่สลาสวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเอาข่าวเขมรมาเทียบกับข่าวทางการไทยเทียบทั้งสองฝั่งถ้าตรงกันก็ประกาศออกมาให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอันเนี้ยเรื่องดี แต่ท่านบอกว่าถ้ามีข่าวใดข่าวหนึ่งซึ่งไม่ตรงกันเนี่ย ก็จะดำเนินการกับพวก fake news ผมถามนิดนึงเนี่ย อีอีนางมาลีโสเจียตาเนี่ยตัวแม่เลยตัวปล่อยข่าวทุกวันเลยอะ แล้วท่านจะไปจับมันยังไง ท่านบอกเป็นหน้าที่ของทางการเขมร แล้วมันเคยจับไหมล่ะ ประเทศเขมรแม่งมีทั้งบ่อนคาสิโนที่แม่งเป็นศูนย์รวมของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์แม่งยังไม่จับเลย ตำรวจบ้านมันน่ะโจรทั้งเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ ตำรวจบ้านมันเนี่ยจับนักท่องเที่ยวไปส่งให้กับพวกคอลเซ็นเตอร์อะ แล้วท่านมาพูดอย่างนี้เนี่ย เรียกสติขึ้นมาหน่อยนึง เอาสติขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าท่านจะล่อคนไทยด้วยกันเองท่านก็ล่อไป ให้เขมรมันนั่งขำไป แล้วต่อไปนี้กูอาจจะเอาข่าวเขมรมานั่งพูดเนี่ยก็บอกก็นี่เขมรไง ก็ไปจับมันเด้ มีปัญญาไปจับมันแม่มันเอารูปในหลวงไปทำลายมันเอารูปในหลวงไปเผามันตัดต่อคลิปในหลวงปลอมๆขึ้นมาเป็นเฟกขึ้นมาเนี่ย พี่เอ็มดีสวัสดีนะครับ นะฮะ คุณมีปัญญาไปจับมันหรือเปล่าล่ะทูตเธออยู่ไหนอะ ทูตที่อยู่เขมรน่ะ และเขมรแม่งไม่ได้เพิ่งมาทำด้วย แม่งทำมานานแล้ว มีปัญญาไปจับมันไหม มันเคยไปจับใครบ้างไหม ทูตไทยประจำเขมรเคยไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับทางการกับทางทูตเขมรไหมเคยไปดำเนินการไปแจ้งความดำเนินคดีส่งผู้มีอำนาจให้ทูตหรือให้ เจ้าหน้าที่ของสถานทูตเขมรไทยประจำเขมรเคยไปแจ้งความจับมันไหม มอบอำนาจไปเคยไหม แม่งก็ไม่เคยคุยมาล่อแต่คนไทยอย่างเดียวไอ้เหี้ย เลอะเทอะ ไม่พูดซะยังดีกว่า พอเวลาคนตั้งคำถามขึ้นมา แม่งก็บอกไอ้นี่ fake news เอา fake เหี้ยอะไรแล้วก็ตั้งคำถามเนี่ย นะพี่นางฟ้านะครับสวัสดีนะพี่ เอ็น จี สวัสดีนะครับ จริงไหม พี่อำไพสวัสดีนะ คือมึงเวลาเอาง่ายๆเลยนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเนี่ยจะถ้าไอ้เหี้ยกูอยากจะตั้งคำถามถึงไอ้เนี่ยไอ้ทีมไทยแลนด์เนี่ย ว่าไอ้รองรองผู้บัญชาการทหารเรือหรืออะไรนะสักอย่างหนึ่งที่มาแถลงข่าวอ่ะบอกว่ารู้นะว่าน้ำมันเนี่ยเป็นบริษัทไหนเรือเรือที่ขนน้ำมันเป็นบริษัทไหนรู้เนี่ย เดี๋ยวกูจะไปจี้ถามแม่งเลยว่าตกลงบริษัทไหน นะครับอย่ามาบอกว่าเรื่องภัยความมั่นคงแล้วไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรเลย ไม่ได้เกี่ยวเลยภัยความมั่นคงอะไรอ่ะ ไอ้นี่ทำลายชาติ คุณต้องประกาศออกมา เนี่ยคุณจะมาเหมือนกับอดีตนายทหารคนหนึ่งอีกแล้วเดี๋ยวกูพูดไปเดี๋ยวเขาก็เสียหายอีก จริงๆไม่ได้เสียหายหรอกเขาเสียหมาต่างหาก ใช่ไหมครับพี่สุมาอี้ โถคุณจะพูดทำไมวะของอย่างนี้ โถพูดไปก็อายก็ขนาดความจริงคุณยังไม่กล้าพูดเลย จริงป่ะ ความจริงคุณยังไม่กล้าที่จะพูดเลย นู่นน่ะ fake news ว่าพลตรีวินไทยตอนนู้นน่ะ ไอ้เรื่องไอ้ปราสาทไอ้ไม่ใช่ไอ้ศาลาตีมุกอะ ที่บอกว่าไฟมันลามขึ้นมาเผาศาลานั่นน่ะลามเหี้ยอะไรอะ สุดท้ายก็ออกมายอมรับว่าเขมรเผา fake นั่น fake news เปล่า พี่บิวสวัสดีนะครับ นั่นน่ะ fake news หรือเปล่าถามเด้ โอ้แม่งแต่ละแต่ละองค์แต่ละองค์มานี่นะไอ้เหี้ย สติตั้งสติ อะไรที่มันที่มันเล็กๆน้อยๆเนี่ยมิต้าเขายังไม่ทำเลยขนาดเรื่องเล็กๆน้อยๆเครื่องถ่ายเอกสารเขายังไม่ทำเลยเขาทำแต่เรื่องใหญ่ๆเคยได้ยินมาเล็กๆมิต้าไม่ใหญ่ๆมิต้าทำอ่ะ เคยได้ยินกันหรือเปล่าล่ะ เออ คุณแม่งมาทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างผมพูดตรงๆนะ คือแม่งเฮงซวยอ่ะ ไม่พูดเสียดีกว่า จริงไหม ไม่พูดเสียดีกว่า พูดไปก็แม่งคุณคุณเท่ากับว่าคุณไปทำลายน้ำใจคนไทยกันเองแล้วคนเขาจะยิ่งตั้งคำถามถึงพวกคุณ ได้ประโยชน์อะไรกับการที่คุณตั้งคุณมาแล้วคุณเนี่ยเนี่ยคุณบอกเนี่ยเรื่องสายการบินเรื่องสายการนู่นเรื่องสายการคุณอธิบายเรื่องสายการบินเบลารุสบินมาจอดที่เขมรคุณรู้หมดทุกอย่างเลยอ่ะโอเคอย่างเงี้ยเข้าใจได้ เพราะว่าข่าวมันก็ออกมาจากทางคุณนั่นแหละ และข่าวอย่างนี้คนคนไทยตระหนกตระหนกตื่นตระหนกมาก็ตื่นตระหนกไง แล้วยังไงต่ออีกอะ แล้วคุณบอกว่าเนี่ยใครไปทำ fake news ขึ้นมาใครไปทำววิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งเกิดความตื่นตระหนกในสังคมก็จะมีความผิดบอกเอาแล้วที่คุณมาอธิบายเบลารุสเนี่ยคืออะไรอ่ะกูยังกลัวเลย คุณรู้ป่ะผมไม่ได้กลัวแค่อาวุธมันอย่างเดียวผมยังกลัวว่ามันจะเอาทหาร รับจ้างมาทิ้งเอาไว้ในเขมรน่ะ นะครับพี่พรชัยพี่เกียรติศักดิ์สวัสดีนะฮะ จริงป่ะ เป็นกูก็กลัวเฮียกูก็ เป็นหนึ่งคนที่มีชีวิตอะ จริงป่ะแล้วถ้าเกิดสมมุติแม่งไม่ได้มาแค่อาวุธอะแล้วแม่งมาทั้งพร้อมนักรบที่รับจ้างอะ เอาแล้วรู้เราจะรู้ไหมล่ะทีเนี้ย แล้วถ้าสมมุติว่า ไอ้เฮียถ้าเกิดอีกหลังปีใหม่ไปแล้วเกิดแม่งยิงเข้ามาอีกเนี่ย พวกคุณจะพูดยังไงกับประชาชนต่อไปวะ พวกคุณจะพูดยังไงกับประชาชนต่อไปอีก ใช่ไหมพี่มาโทนิก คุณบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไร เราปกป้องดินแดนของเราเราพร้อมที่จะต่อสู้เราพร้อมที่จะต่อกรรู้ความพร้อมกองทัพมี รู้ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างก็พูดไม่ไม่มันหมดไงก็มาอ้างว่าเอาละความมั่นคงแล้วเดี๋ยวประชาชนก็จะจะนู่นเดี๋ยวประชาชนจะรู้เดี๋ยวจะนั่นจะนี่แล้วเอาอีกแล้วมาอย่างนี้อีกแล้ว มีอะไรก็บอกให้มันหมดหมดคนมันจะได้เตรียมตัวช่วยรัฐบาลเตรียมตัวอย่างน้อยก็เตรียมตัวที่จะหนีทันเตรียมตัวที่จะไปนู่นไปนี่ได้ จริงไหมครับ อืม นักรบห้องแอร์ให้มันไปไปแนวหน้าบ้างสิมันยิงปืนไม่เป็นหรอกพวกนี้นั่งงงไปหมดเลยเหมือนกับทหารนะที่ยิงอีเอ็มหกสิบแม่งไอ้ตรงไหนตัวยิงวะมองซ้ายมองขวาก้มหน้าดูข้างบน ได้ของมาแต่ยิงไม่เป็น คือผมไม่ happy ไงกับการที่ โฆษกมันจะมาพูดอย่างเงี้ยบอกว่า ได้เวลาที่จะต้องกลับมาดู fake news เพื่อดำเนินการกับคนที่ปล่อยข่าวปลอมอะไรเงี้ยโอมาลีโสเจตาเลยนั่นนะตัวแท้เลยแล้วคุณไม่มีวันที่คุณจะจะสรุปข่าวแท้ๆจากเขมรได้เพราะเขมรมันโกหกรายวันไม่ใช่โกหกรายวันด้วยแม่งโกหกรายชั่วโมงคุณจะมีปัญญาไปเอาข่าวจริงกับมันมาเหรอ เอาที่ผ่านมาตั้งแต่ยี่สิบสี่กรกฎาคมจนถึงยี่สิบเจ็ดธันวาวันลงนามหยุดยิงอ่ะ คุณไปหาข่าวจริงเขมรแล้วออกมาแถลงข่าวให้ประชาชนฟังสักข่าวหนึ่งเด้ มันมีซะที่ไหนอ่ะคุณอย่าบอกนะก็หยุดยิงไง หยุดยิงมันยังบินโดรนอยู่อ่ะคืออะไรอ่ะแล้วคุณ คุณยังไม่พูดถึงเรื่องบินโดรนซะด้วยซ้ำเลย คุณยังไม่กล้าที่จะพูดเลย แต่ชาวบ้านแม่งถ่ายลงโซเชียลหมดแล้ว ว่ามันมีบินโดรน คุณช้ากับเขาตลอด แล้วคุณก็จะมาดูคนไทยไหน fake news จริงไหมครับพี่ยูเซอร์ พี่ทิพวรรณ ใช่ไหมครับ อย่าพูดอย่างนี้เลยดีกว่า คุณมีหน้าที่จับตาสอดส่อง ดูเรื่องเขมรต่อไป ถ้ามันมีอะไรก็มาบอกจะบอกหมดไม่บทไม่ว่ากัน แต่ไม่ใช่มาบอกถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาจัดการกับ fake news แม่งเยอะแยะไปหมดเลย